มาเลยครับ ใครที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้าเป็นพนักงานของกกตอยู่ วันนี้เราจะมาทบทวนประเด็นสำคัญสำคัญจากพรบว่าด้วยพรรคการเมืองปี 2560 ไปพร้อมๆกันนะครับ เราจะเน้นเฉพาะมาตราที่เป็นเหมือนหัวใจของกฎหมายฉบับนี้ ซึ่งมักจะเจอในข้อสอบบ่อยๆ พร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ แผนการทบทวนของเราวันนี้เราจะไปกัน 5 เรื่องหลักๆนะครับ เริ่มจากภาพรวมของกฎหมายก่อน แล้วไปต่อกันที่คำนิยามศัพท์สำคัญสำคัญ จากนั้นมาดูกันว่ามีใครทำหน้าที่อะไรบ้าง ตามด้วยอำนาจของนายทะเบียนและปิดท้ายกันด้วยเรื่องวิธีการประกาศอย่างเป็นทางการครับผม เอาละครับ มาเริ่มกันเลยที่ส่วนแรก เรื่องภาพรวมของกฎหมาย จุดนี้สำคัญมากๆนะครับ เพราะเป็นเหมือนการปักหมุดเลยว่า ปัจจุบันนี้กฎหมายพรรคการเมืองที่เราต้องยึดเป็นหลักคือฉบับไหน จะได้ไม่สับสนเวลาเจอข้อสอบครับ นี่เลยครับ กฎหมายหลักที่เราต้องใช้ก็คือ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง พศ 2560 ตามที่ระบุไว้ในมาตรา1เลย ชื่อเต็มๆและปีพศนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ เพราะเป็นจุดเก็งข้อสอบเลยก็ว่าได้ และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือมาตรา 3 เนี่ยเขาบอกชัดเจนเลยว่ากฎหมายปี 60 ฉบับนี้ ได้เข้ามายกเลิกกฎหมายพรรคการเมืองฉบับเก่าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นฉบับปี 50 หรือที่แก้ไขตอนปี 54 คือทิ้งไปเลยนะครับ นั่นหมายความว่าตอนนี้เราดูแค่ฉบับปี 2560 เท่านั้น ย้ำว่าเท่านั้นเลยนะครับ เอาละครับ มาถึงส่วนที่ผมว่ามันคือหัวใจเลยนะ เหมือนเป็นพจนานุกรมของกฎหมายฉบับนี้เลย ก็คือเรื่องคำนิยามในมาตรา 4 นี่แหละครับ ถ้าเราเข้าใจคำศัพท์พวกนี้เป๊ะๆนะครับ การอ่านกฎหมายมาตราอื่นๆ หรือการตอบข้อสอบจะง่ายขึ้นเยอะเลย คำแรกเลยพรรคการเมือง keyword ของมันง่ายมากครับ มีแค่ 2 อย่าง 1. คือต้องเป็นคณะบุคคล 2. คือต้องจดทะเบียนตามกฎหมายนี้พูดง่ายๆคือถ้ามีคนรวมตัวกัน แต่ยังไม่ได้ไปจดทะเบียนกับกกต ก็ยังไม่เรียกว่าเป็นพรรคการเมืองตามกฎหมายนี้นะครับ คำต่อมา คณะกรรมการ คำนี้จำได้ง่ายเลยครับ ถ้าเห็นคำนี้โผล่มาในพรปฉบับนี้เมื่อไหร่ ให้รู้เลยว่าหมายถึงคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกตเท่านั้นเลยครับ ไม่มีอย่างอื่น เหมือนกันเลยครับกับคำว่านายทะเบียนในกฎหมายนี้จะหมายถึงนายทะเบียนพรรคการเมืองเท่านั้น ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าเอ๊ะแล้วใครล่ะ คือคนที่เป็นนายทะเบียน และคำสุดท้ายในเซตนี้สำนักงานก็ตรงตัวเลยครับ หมายถึงสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ก็คือหน่วยงานที่เป็น back office คอย support การทำงานของกกตนั่นเองครับ มาถึงคำนี้ต้องตั้งใจฟังดีๆเลยนะครับ เพราะเป็นประเด็นที่คนมักจะสับสนกันบ่อยมากคำว่าบริจาค กฎหมายให้ความหมายไว้กว้างมาก ไม่ใช่แค่เงินสดนะครับ แต่ยังรวมถึงทรัพย์สิน และที่สำคัญคือประโยชน์อื่นใดที่ตีเป็นมูลค่าเงินได้ด้วย แล้วไอ้คำว่าประโยชน์อื่นใดนี่มันคืออะไรล่ะ กฎหมายก็อธิบายไว้ชัดเลยนะ อย่างเช่น การให้พรรคการเมืองใช้ตึกจัดประชุมฟรีๆ การให้ยืมรถแห่ไปหาเสียงโดยไม่คิดตังค์ การขายของให้ในราคาที่ถูกกว่าปกติมากๆ หรือแม้แต่การลดหนี้ให้ ทั้งหมดนี้เลยครับ ถือเป็นประโยชน์อื่นใดที่ต้องถูกตีมูลค่าออกมาเป็นเงิน แล้วรายงานว่าเป็นการบริจาค ตรงนี้คือจุดที่ข้อสอบชอบเอามาหลอกเลยนะครับ ต้องจำให้แม่นๆเลยคือ ประโยชน์อื่นใดมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของบริจาคนะครับ ไม่ใช่คนละเรื่องกัน ลองนึกภาพตามนะครับ บริจาคคือวงกลมวงใหญ่ ส่วนประโยชน์อื่นใดคือวงกลมวงเล็ก ๆ ที่ซ้อนอยู่ในนั้นอีกที ความสัมพันธ์แบบนี้สำคัญมากต้องเข้าใจให้เคลียร์เลยครับ โอเค พอเราเข้าใจคำศัพท์สำคัญสำคัญกันแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า แล้วในกฎหมายฉบับนี้มีใครเป็นตัวละครหลักบ้าง แล้วแต่ละครมีหน้าที่ทำอะไร ตัวละครหลักๆ ที่เราต้องจำให้ได้เลยมี 2 ตำแหน่งครับ 1 คือผู้รักษาการตามกฎหมายนี้ ซึ่งมาตรา 5 บอกไว้เลยว่าเป็นประธานกกต หน้าที่หลักก็คือดูแลภาพรวมให้กฎหมายนี้มันเดินหน้าไปได้ ส่วนตำแหน่งที่ 2 คือนายทะเบียนพรรคการเมือง ซึ่งมาตรา 6 ก็ระบุชัดเลยว่าเป็นเลขาธิการกกต แต่ว่าจะทำงานอยู่ภายใต้การกำกับของคณะกรรมการกกตอีกที ต้องแยก 2 คนนี้ออกจากกันให้ได้นะครับ ประธานกกตกับเลขาธิการกกตคนละบทบาทกัน ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าเลขาธิการกกตคือนายทะเบียนคำถามต่อมาคือ แล้วกฎหมายให้อำนาจอะไรกับเขาบ้าง ให้เครื่องมืออะไรไปใช้กำกับดูแลพรรคการเมือง มาดูกันครับ มาตรา 7 ให้อำนาจหลักๆ ไว้ 3 อย่างเลยครับ เป็นเหมือนเครื่องมือในการทำงาน คือ 1. เรียกใครก็ได้มาให้ข้อมูล 2. สั่งให้ส่งเอกสารอะไรก็ได้ที่เกี่ยวข้อง และ 3. สั่งให้ส่งหลักฐานอื่น ๆ มาเพื่อประกอบการพิจารณา อำนาจ 3 ข้อนี้แหละครับ ที่ทำให้นายทะเบียนสามารถตรวจสอบเรื่องต่างๆ ได้ เอาละครับ เดินทางมาถึงหัวข้อสุดท้ายกันแล้ว เรื่องนี้อาจจะดูเป็นเรื่องเล็ก ๆ นะครับ แต่ในทางปฏิบัตินี่สำคัญมาก นั่นก็คือเรื่องวิธีการสื่อสารและประกาศต่างๆ อย่างเป็นทางการตามมาตรา 8 ครับ ถ้าเป็นการส่งเอกสารให้คนใดคนหนึ่งนะครับ กฎหมายบอกไว้ชัดเจนเลยว่า แค่ส่งไปที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของคนนั้น ก็ถือว่าส่งเรียบร้อยแล้ว จบเลยไม่ต้องวุ่นวาย ซึ่งมันช่วยให้การทำงานมันเร็วขึ้นมากครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นประกาศหรือคำสั่งที่มันกระทบกับคนทั่วไปไม่ใช่แค่คนใดคนหนึ่ง อันนี้ขั้นตอนจะเยอะขึ้นมาหน่อยครับ หัวใจของมันเลยคือ 1. ต้องประกาศในราชกิจจานุเบกษา และ 2 ต้องเอาไปเผยแพร่ในระบบ IT หรือเว็บไซต์ที่คนทั่วไปเข้าไปดูได้ ย้ำนะครับว่าต้องทำทั้ง 2 อย่าง ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยนะครับ ถึงจะถือว่าสมบูรณ์ เห็นไหมครับว่าแค่เราเข้าใจคำนิยามพื้นฐาน รู้ว่าใครทำอะไร รู้จักกระบวนการที่ถูกต้อง มันก็เหมือนกับเรามีฐานที่มั่นคงแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยสำหรับการทำงานที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายพรรคการเมืองครับ มาทวนประเด็นสำคัญกันอีกรอบนะครับ 1. กฎหมายหลักที่เราใช้คือพรปพรรคการเมืองปี 60 2. คำนิยามศัพท์คือหัวใจต้องเป๊ะ 3. ผู้รักษาการคือประธานกกต.ส่วนนายทะเบียนคือเลขาธิการกกต.และ 4. การประกาศเรื่องทั่วไปต้องลงทั้งราชกิจจาและลงในเว็บ 4 ข้อนี้เป็นการหลักที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลยครับ สุดท้ายนี้อยากจะทิ้งท้ายให้ไปลองคิดกันต่อเล่นๆดูนะครับว่า จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยทั้งคำนิยามและบทบาทต่างๆ คิดว่าส่วนไหนที่มันท้าทายที่สุดสำหรับกกต.ในการทำงานจริงๆในทางปฏิบัติ ลองเอาไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ